มาศาลอย่างไรให้ปลอดภัยและมั่นใจ ต้องผ่านการคัดกรอง ต้องกรอกเอกสารประเมินความเสี่ยง เสียเวลาไปตามนัดไม่ทันแน่ ลองเปลี่ยนมาใช้ COJ Pass ผ่านระบบบริการข้อมูลคดีศาลยุติธรรม หรือ ซี ออส โดยศาลจะแจ้ง คิว อาร์ Code แก่พยานและคู่ความผ่านในหมายหรือหนังสือตามวันนัด เพื่อทำการสแกนกรอกข้อมูลล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนมาศาล หรือกรณีไม่ได้นัดหมายสามารถสแกนและโชว์ผลประเมินได้ก่อนเข้าศาล เพียงสแกน คิว อาร์ Code กรอกข้อมูลตามหัวข้อที่ระบุ กดส่งแบบประเมินและทราบผลการคัดกรองในทันที COJ Pass อีกหนึ่งทางเลือกเพิ่มความปลอดภัยและมั่นใจในการมาศาล สะดวกรวดเร็วใช้งานง่าย ทำล่วงหน้าได้หนึ่งวัน ลดการสัมผัสและแปลผลทันที สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องกังวล สามารถกรอกแบบคัดกรองนี้ได้ที่ศาลก่อนถึงเวลานัดหมาย